หนึ่งในการ์ตูนที่ถือได้ว่าเป็นการ์ตูนขึ้นชื่อมากๆของ Cartoon Network ที่ยังอยู่ในความทรงจำของพวกเราหลายๆคน เรื่องราวของเด็กชายแมวสีฟ้าและครอบครัวที่สุดแสนจะปั่นป่วนสุดอลเวงในเมืองที่มีตัวการ์ตูนมากมายที่น่าสนใจและน่าจดจำที่มีเอกลักษณ์เป็นหลายสิ่งที่ยากจะลืมเลือนมากๆ เรื่องนั้นก็คือ The Amazing World of Gumball โลกสุดมหัศจรรย์ของ Gumball นั่นเอง
The moment of truth, my friend. Final level. One life left. It is time for the combo breaker. Three, two, one. Go, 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 combo!
กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับ อยู่กับผมโมเอง โมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงต้องเคยดู หรือต้องมีการผ่านตากันมาบ้างกับเจ้าแมวสีฟ้า และก็เจ้าปลามีขาสีส้ม กับเหล่าตัวละครสุดมหัศจรรย์ในเมืองที่มีการเล่าเรื่องแสนจะเรียบง่ายและสนุกสนานน่าติดตาม เอาล่ะ เราก็พูดเกริ่นกันมามากพอแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้โมจะมาพูดถึงประวัติของ The Amazing World of Gumball โลกสุดมหัศจรรย์ของ Gumball The Amazing World of Gumball เนื้อเรื่องย่อของซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของ Gumball วัตสัน วัย สิบสอง ปี แมวสีฟ้ารูปร่างคล้ายมนุษย์ และเดวิดน้องชายของเขา ที่เป็นน้องชายบุญธรรม หรือจะเรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงมาก่อนก็ใกล้ๆเคียงอะนะ ที่เป็นปลาทองซึ่งเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยม ในเมืองที่ชื่อว่าเอลมอร์ รัฐแคลิฟอร์เนีย พวกเขาก็มักจะพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในหลายๆเหตุการณ์ต่างๆทั่วเมือง กับสมาชิกในครอบครัวอย่างอนาลิส น้องสาวกระต่าย แม่แมวสีฟ้านิโคล และพ่อกระต่ายตัวกลมอย่างริชาร์ด พร้อมกับตัวละครต่างๆในเมือง The Amazing World of Gumball เนี่ยเป็นแอนิเมชันซิทคอมสัญชาติอังกฤษอเมริกัน สร้างโดยเบน บอคเรตสำหรับ Cartoon Network ในการสร้าง The Amazing World of Gumball เนี่ยเบน บอคเรตก็ได้สร้างตัวละครในซีรีส์นี้จากตัวละครที่เขานั้นสร้างขึ้นที่ถูกปฏิเสธจากงานโฆษณาชิ้นก่อนของเขา ขณะเดียวกันเขาก็ได้สร้างส่วนผสมของการ์ตูนที่มีการแสดงระหว่างเรื่องราวของครอบครัว และเรื่องราวในชีวิตของโรงเรียน ซึ่งทาง Cartoon Network ในตอนนั้นเนี่ยสนใจไปอย่างมาก หลังจากที่วอลเกอร์ก็ได้เสนอ The Amazing World of Gumball ไปยังเครือข่ายผู้บริหารของ Turner Broadcast หรือปัจจุบันที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกัน แล้วก็น่าจะได้ยินกันมาบ้าง พี่ใหญ่ที่ออกมาแทบทุกคลิปของโมเลยก็นั่นก็คือ Warner Brothers Discovery ในตอนนั้นเนี่ยผู้บริหารอย่าง Daniel Lena ก็ก็ได้สนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งก็ได้ทำเรื่องต่างๆขอกันอยู่นาน ทั้งการเสนอตัวละครต่างๆ แนวเรื่องและอีกมากมาย จนกระทั่งคุณแดเนียลเลนาร์ได้ได้ให้ไฟเขียวในซีรีส์นี้ในปี สองพันสิบเก้า รายการนี้ผลิตโดย Cartoon Network Studio ยุโรปร่วมกับ Border Media และ Studio Salt อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ซีรีส์นี้ผลิตครั้งแรกโดย Cartoon Network Studio ยุโรปทำให้แสดงถึงการผลิตแอนิเมชันของอังกฤษที่ออกมาทั้งหมดจำนวน สามสิบหก ตอน ผลิตสำหรับฤดูกาลแรกเนี่ยได้ร่วมมือกับสตูดิโอต่างๆ โดยได้รับการออกแบบการถ่ายทำและการเคลื่อนไหวโดยใช้สไตล์เทคนิคต่างๆ ซึ่งมักจะอยู่ในฉากเดียวกัน ที่บอกตรงๆว่าตอนโมหาข้อมูลเนี่ยโมคิดว่าในการสร้างเรื่องนี้เนี่ย ไม่น่าจะใช้เทคนิคอะไรเยอะมาก แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันใช้เทคนิคเยอะมากๆเลยนะเนี่ย เช่นการใช้แอนิเมชันดั้งเดิมที่ใช้เป็นหุ่นกระบอก ซี จี ไอ หรือ Stop Motion บวกกับแอนิเมชันแฟลชแล้วก็ยังมีอีกมากมายที่โมจะไม่ขอลงรายละเอียด ไม่งั้นได้กลายเป็นคลิปสอนทำแอนิเมชันอย่างแน่นอน ซีรีส์นี้เปิดตัวทาง Cartoon Network ยู เค เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งวันก่อนรอบปฐมทัศน์ของสหรัฐอเมริกา รายการนี้ออกอากาศครั้งแรกทางบูมเมอแรงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันสิบสี่ ซีรีส์นี้ได้รับเสียงวิจารณ์และคำชื่นชมมากมายในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับการยกย่องสำหรับการอ้างอิงอย่างกว้างขวางถึงวัฒนธรรมสมัยนิยมและวัฒนธรรมทางอินเทอร์เน็ตที่มีการเสียดสีในสมัยนั้น ที่ในสมัยนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนมากๆ แต่เรื่องนี้นั้นสามารถนำเสนอออกมาได้อย่างมีอารมณ์ขันปนมืดมนออกมาได้อย่างแนบเนียนและกลมกลืน แม้ว่าซีรีส์นี้เนี่ยสำหรับโมเนี่ยถ้าคิดว่าถ้าเกิดให้ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ดูติดตามเรื่องนี้เนี่ยมานานมากพอก็จะรู้ว่าซีรีส์นี้เนี่ยไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กแบบจ๋าๆ Gumball เนี่ยแสดงให้เห็นถึงหัวข้อที่มักจะถูกมองว่า เป็นเรื่องร้ายแรงหรือเป็นผู้ใหญ่มากเกินไปสำหรับเด็กรวมถึงมีปรัชญาต่างๆ ทั้งการแต่งงานการกลั่นแกล้งบนอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ในโรงเรียน การยอมรับการไม่ยอมรับทางการเมืองความเจ็บปวดทางจิตใจสภาวะของมนุษย์ที่ดูแล้วไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอย่างแน่นอน แต่โมก็มองว่ามันไม่น่ามากเกินไปนะ โมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ทำออกมาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กเลยสักทีเดียว ออกมาเป็นแบบโทนราวสีเทา ที่มีการสอนให้เด็กๆได้รู้จักกับโลกความเป็นจริงที่โหดร้ายแต่ก็ไม่ได้มากเกินไปอยู่ในจุดที่สามารถรับได้ ไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ในโลกเทพนิยายที่โปรยไปด้วยกลีบดอกไม้ได้มีการฉายซีซั่นสองทางช่อง Cartoon Network มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ประเทศโดยซีซั่นสามเนี่ยได้ออกฉายจนถึงปี สองพันสิบสี่ ต่อมาในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันสิบสี่ Boom Studio ได้เริ่มตีพิมพ์ comic การ์ตูนชุด The Amazing World of Gumball ซึ่งจบในปี สองพันสิบห้า หลังจากตีพิมพ์ได้ แปด ฉบับ ซีรีส์นี้เขียนโดยแฟรงก์ กิฟสัน และวาดภาพประกอบต่างๆโดยคุณไทสันเฮส ทั้งในการวาดภาพประกอบและในการออกแบบฉาก ต่อมาในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบหก โรเกเลตเนี่ยได้ประกาศว่าซีรีส์นี้จบลงหลังซีซั่นหก และเขาก็ได้ยืนยันคำของเขาอีกครั้งบน Twitter ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด แต่อย่างไรก็ตาม Turner Northern Europe ไม่สามารถยืนยันได้ว่าซีซั่นที่หกเนี่ยจะเป็นซีซั่นสุดท้าย ซึ่งอาจจะมีการทำต่อในอนาคต เพราะในมุมมองของโมเนี่ยโมคิดว่า ซีรีส์นี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีเรตติ้งสูงสูงขนาดนี้ไม่น่าจะทิ้งไปอย่างง่ายได้ ต่อมาไม่นานมินิซีรีส์สองเรื่องได้มีการปล่อยตัวออกมาจำนวน หก ตอนในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า และ Gumball Chronicle ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ต่อมาในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Cartoon Network ได้เปิดเผยว่าภาพยนตร์โทรทัศน์ที่สร้างจาก ในซีรีส์นี้อยู่ระหว่างการพัฒนา ต่อมาอีกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการประกาศว่าซีรีส์ภาคแยกเรื่องใหม่ซึ่งเป็นภาคต่อสำหรับรายการและภาพยนตร์ แล้วไม่นานก็ได้รับไฟเขียวสำหรับ Cartoon Network และ เอช บี โอ Go Max ควบคู่ไปกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ได้มีการรายงานว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ฉายใน เอช บี โอ Go Max อีกต่อไป แต่จะถูกซื้อไปยังระบบอื่นแทน ที่อันนี้โมคาดว่าน่าจะเป็นผลมาจาก Cartoon Network ที่กำลังมีปัญหาอยู่ ทำให้ น่าจะถูกย้ายมั้ง แค่คาดเดานะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลที่ปล่อยมาทาง Official เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยในหัวข้อนี้ ในด้านคำวิจารณ์เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ซีรีส์เรื่อง The Amazing World of Gumball เนี่ยในรอบปฐมทัศน์มีผู้ชมมากถึง สองจุดหนึ่งสอง ล้านคนในสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันในตอนที่ชื่อว่า The Goals เป็นตอนที่มีผู้ชมสูงสุดในซีรีส์โดยที่มีผู้ชมประมาณ สองจุดเจ็ดสอง ล้านคน และตอนที่ชื่อว่า The Potion เป็นตอนที่มีผู้ชมน้อยที่สุด โดยมีผู้ชมเพียง ศูนย์จุดสี่สอง ล้านคน หรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของซีรีส์ที่มีมากที่สุด ในด้านการได้รับคะแนน เว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยได้รับคะแนนไปถึง แปดจุดสาม เต็ม สิบ คะแนน ถือได้ว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆ และได้รับรางวัล British Academy Children Award มากถึง หก ครั้ง Annie Award และ และ International Emmy Kids Award และอีกหลายรางวัล นี่เป็นเพียงรางวัลตาม Official นะครับ ที่มีเปิดการเปิดเผยออกมา ทั้งหมดนี้สื่อได้ถึงความสำเร็จของ The Amazing World of Gumball ที่เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นจากโฆษณาที่ถูกทิ้ง และนี่ก็คือประวัติของ The Amazing World of Gumball โลกสุดมหัศจรรย์ของ Gumball ที่โมนั้นได้รวบรวมมานั่นเอง
Starring the Wattersons as the Wattersons.
ก็ เราขอต้อนรับทุกท่าน ขอรับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่วง End Talk นั่นเอง ก็ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมคลิปนี้มันลงช้าจังเลยก็ รอบบ้านเนี่ยก่อสร้างกันไม่พักเลยเสียงอะไรไม่รู้เต็มเลยเนี่ย อัดเสียงปั๊บก็ต้องมานั่งฟังเสียง เอ๊ะมันมีเสียงค้อนมีเสียงที่ขุดอะไรหรือเปล่าเนี่ย จะมาทำอะไรกันแถวบ้านฉันนี่ โอ้ยอยากจะบ้า นอนก็นอนไม่หลับอีก โอเค เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโมด้วยนะครับ บาย